ข้อ 3 นะครับ 5m กำลัง2บวก 20m 5 กับ 20 5 กับ 20 นะครับ มันมีเลขที่เหมือนกันอยู่ก็คือ 5 4 20 ใช่ไหมครับเราจะดึงเลข 5 ออกมานะครับ m อันนี้มี m 2 ตัวมี m 1 ตัว เราจะดึงเลขยกกำลังที่น้อยที่สุดออกมาก็คือ 1 นะครับ เราจะดึง m ออกมา 1 ตัว ทีนี้เวลาเราดึง 5 ออกมาก่อนนะครับ ดึง 5 ออกมา ดึง 5 ออกมา ดึง m ออกมานะครับ ดึง m ออกมานะครับ ดึง 5 ออกมา เราไปเทียบกับก้อนแรกนะครับ เครื่องหมายเป็นบวกเหมือนเดิม ก้อนแรกของเราดึง 5 ออกมาแล้วดึง m ออกมา 1 ตัวจะเหลือ m 1 ตัว ก้อนที่ 2 20m เราดึง 5 ออกมานะครับ5คูณ4ได้ 20 m เราดึงออกไปแล้ว มันก็จะหมดไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น 5m คูณอยู่กับ m บวก4นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าคูณกลับมานะครับ คูณกลับมาก็จะเป็น 5m กำลัง2บวกด้วย 5 4 20 20เนี่ยก็จะตรงตามโจทย์กำหนดนะครับ